มีเรื่องประทับใจมาเล่าให้ฟัง ในระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางไป วัดท่าตอนจังหวัดเชียงใหม่จากจังหวัดน่านไปเนี่ยนะฮะ ผู้ร่วมทางของผมคนหนึ่งก็คือ ศิลปินที่พวกเรารู้จักกันดีน้องนกลำไย นกสุภาพรต้นเพลง ในระหว่างที่กำลังทานอาหารกันอยู่เนี่ยนะครับเขาก็เหลือบไปเห็นหมาที่อยู่ข้างทางพูดว่า ดูแล้วลักษณะท่าทางน่าจะเป็นน้องผู้หิวโหยก็ว่าได้
จะเป็นยังไง ก็จะทนกันไป
นกเขาก็นะครับ
จะเป็นกำลังใจเดินสู้ไปไม่หวั่น
เนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ย ไปซื้อ
จะร้อน
นี่เลยนะครับ
เราร่วมใจ
นี่เลย
จะเป็นยังไงจะดีจะร้าย
เดี๋ยว นี่ครับ เป็นร้านข้าวมันไก่
ฉันยังมีเธอ
เขาก็ซื้อไก่สับ
เมื่อวันที่ใจ
นะครับ
ท้อจนสุด
แทนจะเป็นโครงไก่ธรรมดากลับกลายเป็นไก่สับเลย
สับสนปนเงียบเหงา
นี่
เธอนั้นเป็นเงาช่วยเป็นแรงใจ
แล้วก็เอามาให้เขา
โลกดูสดใสเธอจับมือฉันด้วยความห่วงใย ใจตื่นจากหลับลุกยืนสู้ใหม่
ทานอย่างอร่อยเลย
มีแสงนำทางเช่นดังตะวัน จะเป็นยังไงก็จะทนกันไป จะเป็นกำลังใจเดินสู้ไปไม่หวั่น
นะครับ
จะร้อนหรือหนาวเราร่วมใจฝ่าฟัน จะเป็นยังไงจะดีจะร้าย ฉันยังมีเธอเก็บใจไว้นานรักเธอจนได้
ขอเมตตาธรรมนั้นค้ำจุนโลกเสมอ
หมดไปแล้วความหวั่นไหว เป็นเพราะใจเธอที่มีให้ฉัน